ตำรวจคุมตัวจีนเทา ห้าสิบสาม รายที่ไปมั่วสุมเสพยาผับไดมอนด์ฝากขังต่อศาลอาญาพร้อมคัดค้านการประกันตัว พนักงานสอบสวนสน.มักกะสันได้เบิกตัวผู้ต้องหาชาวจีน ห้าสิบสาม รายยื่นฝากขังต่อศาลอาญาในความผิดฐานร่วมกันมีสารเสพติดไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตภายหลังเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับปปส.บุกตรวจค้นสถานบันเทิงไดมอนด์ เค ที วี ภายในเมรีอาบอบนวดถนนเพชรบุรีที่เขตห้วยขวางกรุงเทพเมื่อคืนวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันได้คุมตัวผู้ต้องหาทาง ยี่สิบสี่ รายขึ้นรถคุมขัง สาม คันจากสน.มักกะสัน สน.พระโขนงและสน.นางเลิ้งไปยังศาลอาญาถนนรัชดาโดยจะไปรวมกับผู้ต้องหาอีกจำนวนหนึ่งซึ่งพนักงานสอบสวนสน.มักกะสันได้ขออนุญาตฝากขังเอาไว้เนื่องจากไม่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้ง ห้าสิบสาม คนได้โดยแบ่งไปฝากขังที่สน.ห้วยขวาง สิบเอ็ด คนสน.ดินแดง สิบแปด คนทางนี้พนักงานสอบสวนได้มีการยื่นคัดค้านการประกันตัวแต่อย่างไรก็ตามเมื่อช่วงเช้านี้นะคะผู้สื่อข่าวได้พบกับญาติของผู้ต้องหาและก็พูดคุยสอบถามในเบื้องต้นก็ทราบว่ามีการเตรียมเงินประกันมาจำนวน สองหมื่น บาทเพื่อยื่นขอประกันตัวแต่ก็ไม่ทราบว่าศาลจะอนุญาตให้ประกันตัวในวงเงินเท่าไหร่หรือจะให้ประกันตัวหรือไม่ ต่ออีกหนึ่งอาชญากรรมค่ะสืบนครบาลรวบกรรมการบริษัทหนีคดีฉ้อโกงคาชุดแม่ชีหลอกเหยื่อกว่า สามพัน รายลงทุนมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปฏิบัติการ ห้า กองกำกับการวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะร่วมกับตำรวจชุด พี ซี ที ห้า ร่วมกันสืบสวนจับกุมตัวนางพัฒนาอายุ หกสิบเก้า ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลในข้อหาหลอกลวงเหยื่อกว่า สามพัน คนลงวันที่ สาม พฤษภาคมปี หกห้า ในข้อหาร่วมฉ้อโกงประชาชนร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนและก็ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีการบิดเบือนหรือปลอมไม่ว่าทั้งหมดหรือบางส่วนโดยประการที่น่าจะทำให้เกิดความเสียหายกับประชาชนซึ่งไปจับกุมได้ที่สถานปฏิบัติธรรมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งพฤติการก็คือเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนซึ่งเป็นแกนนำกลุ่มผู้เสียหายว่าถูกบริษัทแห่งหนึ่งร่วมกันหลอกชักชวนให้เข้าร่วมลงทุนในการให้บริการเช่าพื้นที่ Cloud Store โดยเสนอผลตอบแทนให้แก่ผู้ร่วมลงทุนอัตราดอกเบี้ยสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ยืมของสถาบันการเงินก็จะคล้ายกับลักษณะแชร์ลูกโซ่ค่ะจนเป็นเหตุให้มีผู้หลงเชื่อนำเงินเข้ามาร่วมลงทุนกับบริษัทเป็นจำนวนมากและต่อมาบริษัทก็ไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนจนเป็นเหตุให้ประชาชนได้รับความเสียหายแล้วก็ร้องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษไว้จำนวน สามพัน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด รายค่ะซึ่งเข้าให้การกับพนักงานสอบสวนแล้วประมาณ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด รายมูลค่าความเสียหายกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทและยังไม่มาให้การอีก หกร้อยห้าสิบสาม รายค่ะ ทั้งนี้ในส่วนทางคดีนะคะ ดี เอส ไอ ได้จับกุมผู้ก่อเหตุได้หนึ่งรายคือนายสุภสรรกรรมการบริหารบริษัทแล้วก็ประสานปปงติดตามทรัพย์สินของผู้ต้องหาเพื่อให้การเยียวยากับผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงนอกจากนี้มีผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องและก็หลบหนีโดยไม่สามารถติดตามได้และผู้ต้องหารายดังกล่าวมีหมายจับของสภ.แม่ท้าจังหวัดลำปางติดตามตัวอยู่ในความผิดเดียวกันด้วยซึ่ง ดี เอส ไอ ก็อยู่ระหว่างการเสนอศาลเพื่ออนุมัติหมายจับนั่นก็คือนางพัฒนาที่เป็นมารดาของนายสุภสรรซึ่งเป็นกรรมการที่มีอำนาจลงนามในบริษัทโดยหลบหนีหายเข้ากลีบเมฆไปตั้งแต่ออกหมายจับก็คือวันที่ สาม พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทั้งนี้กลุ่มผู้เสียหายได้ร้องเรียนเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวนนครบาลให้ช่วยสืบสวนติดตามจับกุมนางพัฒนาผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีให้ได้โดยเร็วที่สุดเนื่องจากที่ผ่านมาคดีนั้นไม่คืบหน้าจนกระทั่งสามารถติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาขณะบวชชีอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยในชั้นจับกุมผู้ต้องหาให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาค่ะโดยให้ข้อมูลว่าเดิมทีตนเองเป็นอาจารย์สอนระดับมัธยมศึกษาในพื้นที่อ่างทองหลังเกษียณบุตรชายก็ขอนำชื่อของตนไปเป็นกรรมการในบริษัทโดยที่ตนก็ไม่ทราบการดำเนินกิจการของบริษัทดังกล่าวแต่อย่างใดโดยจะขอให้การในชั้นพนักงานสอบสวนและพิจารณาคดีของศาลทางนี้ขณะที่จับกุมเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมก็พบตัวผู้ต้องหาขณะกำลังบวชชีและก็ปฏิบัติธรรมอยู่ในสถานปฏิบัติธรรมค่ะโดยมีอดีตสามีบวชเป็นพระอยู่ที่สถานปฏิบัติธรรมเดียวกันโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจเชื่อว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีในการให้ตนเองนั้นรอดพ้นจากการสืบสวนจับกุมตามหมายจับในคดีค่ะ นิด้าโพลหนึ่งปีผู้ว่าชัชชาติร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า ค่อนข้างพอใจผลงานค่ะขยันแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว นิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเปิดเผยผลสำรวจประชาชนรวมทั้งสิ้น สองพัน หน่วยตัวอย่างจากกรณีการสำรวจเมื่อถามถึงความเห็นของคนกรุงเทพมหานครต่อการทำงานในรอบหนึ่งปีของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์ในประเด็นต่างๆทั้งหมด สิบเจ็ด ประเด็นอย่างเช่นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวสวนสาธารณะร้อยละ สี่สิบสองจุดสองศูนย์ ระบุว่าค่อนข้างดีแต่ร้อยละ สิบสี่จุดเจ็ดห้า บอกว่าไม่ค่อยดีค่ะส่วนการแก้ปัญหาความสะอาดขยะฝุ่นละอองน้ำเสียร้อยละ สี่สิบสี่จุดสามห้า ระบุว่าค่อนข้างดีร้อยละ สิบแปดจุดสี่ห้า ไม่ค่อยดีการปรับปรุงการจัดระเบียบทางเท้านะคะอย่างเช่นหาบเล่แผงลอยการจอดยานพาหนะหรือตั้งร้านบนทางเท้าร้อยละ สี่สิบสี่จุดศูนย์ห้า ระบุว่าค่อนข้างดีและร้อยละ สิบแปดจุดสี่ศูนย์ ไม่ค่อยดีส่วนการป้องกันอาชญากรรมการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินเช่นการติดไฟส่องสว่างกล้องวงจรปิดระบบรักษาความปลอดภัยตัวอย่างร้อยละ สี่สิบ สามจุดหนึ่งศูนย์ ระบุว่าค่อนข้างดีร้อยละยี่สิบบอกว่าไม่ค่อยดีส่วนการแก้ปัญหาน้ำท่วมค่ะร้อยละ สามสิบหกจุดหนึ่งห้า ระบุว่าค่อนข้างดีรองลงมาร้อยละ สิบเก้าจุดสองห้า บอกว่าดีมากร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ไม่มีข้อมูลร้อยละ สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ไม่ค่อยดีและร้อยละ สิบสองจุดแปดศูนย์ บอกว่าไม่ดีเลยค่ะส่วนเรื่องการจัดระเบียบการชุมนุมนะคะตัวอย่างร้อยละ สี่สิบจุดห้าห้า ระบุว่าค่อนข้างดีรองลงมาก็คือร้อยละ สิบเจ็ดจุดเจ็ดศูนย์ บอกว่าดีมากร้อยละ สิบหกจุดศูนย์ห้า ไม่ค่อยดีการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะอย่างเช่นรถไฟฟ้าเรือร้อยละ สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า บอกว่าค่อนข้างดีค่ะและร้อยละ สิบเก้าจุดเก้าห้า บอกว่าไม่ค่อยดีขณะที่การแก้ปัญหาปากท้องค่าครองชีพค่ะตัวอย่างร้อยละ สามสิบห้า บอกว่าไม่ค่อยดีร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า ค่อนข้างดีและร้อยละ สิบเก้าจุดห้าห้า บอกว่าไม่ดีเลยค่ะท้ายที่สุดนะคะเมื่อถามถึงความพึงพอใจของคนกรุงเทพมหานครต่อการทำงานในรอบหนึ่งปีของผู้ว่ากทมดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ปรากฏว่าร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสี่ห้า บอกว่าค่อนข้างพอใจค่ะเพราะว่าเป็นคนขยันตั้งใจทำงานปัญหาในพื้นที่ได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็วและกทมมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นรองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า บอกว่าพอใจมากค่ะเพราะว่าลงพื้นที่รับฟังเสียงของประชาชนอย่างสม่ำเสมอปัญหาที่ร้องเรียนก็ได้รับการแก้ไขแต่ขณะที่บางส่วนก็ระบุว่าทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้กับประชาชนร้อยละ สิบสี่จุดแปดศูนย์ ไม่ค่อยพอใจเพราะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ได้ค่อนข้างน้อยและปัญหาในกทมค่ะยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังอย่างเช่นปัญหาการจราจรร้อยละสิบระบุว่าไม่พอใจเลยและผลงานไม่ชัดเจนและยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างไปจากเดิมทางนี้นะคะเรื่องหนึ่งปีผู้ว่าชัชชาติทำการสำรวจในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายกสมาคมค้าทองคำค่ะมองราคาทองในสัปดาห์หน้ายังคงผันผวนนะคะติดตามการประชุมเฟดก็คาดว่าคงดอกเบี้ยในเดือนนี้ นายจิตติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น ค่ะว่าสถานการณ์ราคาทองคำในตลาดโลกสัปดาห์หน้าเชื่อว่ายังคงผันผวนในระยะสั้นก็ยังไม่แน่นอนค่ะติดตามการประชุมธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดในกลางเดือนนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะยังไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้านอัตราแลกเปลี่ยนก็ยังคงผันผวนเช่นกันค่ะทางนี้ในระยะสั้นที่ทางราคาทองอาจจะผันผวนนะคะแต่ระยะยาวราคาทองอาจจะอ่อนลงได้เพราะว่ากำลังซื้อไม่มีและทั่วโลกเศรษฐกิจก็ยังคงถดถอยอยู่ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News